ด้วยความที่เป็นคนเมืองเนี่ยทุกอย่างมันดูเร่งรีบเรื่องของการงานเรื่องเวลาต่างๆมันดูเร่งรีบไปหมดหรือว่าแม้แต่การสัญจรไปมารถค่อนข้างติดการออกกำลังกายคือมันอยู่รอบตัวเราอะค่ะอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้หรือมีเวลาแค่วันละ10นาที15นาทีเราก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยท่าออกกำลังกายคือ Basic Bridging นะคะก็จะเป็นท่าบริหารช่วงขาแล้วก็สะโพกนะคะท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเป็นประจำจะช่วยกระชับในเรื่องของต้นขาในเรื่องของขาทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังด้วยรวมถึงสะโพกด้วยก็จะเหมาะกับสาวๆออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะที่ต้องทำงานเป็นเวลานานๆเวลาเรานั่งนานๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อได้นะคะก็ทำท่านี้เป็นประจำก็จะช่วยกระชับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อของเราด้วยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้นอนหงาย งอเข่าประมาณ90องศา ฝ่าเท้าแนบติดกับพื้น เท้าและเข่ากว้างประมาณระดับสะโพก ผ่อนคลายหัวไหล่ แขนทั้งสองข้างวางข้างลำตัว หันฝ่ามือลงค่ะ หายใจเข้า ยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกพร้อมกับค่อยๆม้วนสะโพกขึ้นจากพื้น แล้วตามด้วยหลังท่อนล่างกลาง จนน้ำหนักตัวอยู่ที่บริเวณสะบัก หายใจเข้าค้างไว้ หายใจออกค่อยๆวางหลังลงกับพื้น เริ่มจากหลังช่วงบน กลาง ล่าง และสะโพกตามลำดับ จนกลับมาอยู่ที่ท่าเริ่มต้นค่ะ ทำแบบนี้ประมาณ 8-10 ครั้งอย่างช้าๆ ก็สำหรับท่า Basic Bridging นะคะ ตอนที่เราทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะตึงช่วงบริเวณต้นขาทางด้านหลังด้านหน้าแล้วก็สะโพกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากทำเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีการกระชับขึ้นนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเรารู้สึกเกร็งมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับมากขึ้นเบเบ้คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำท่านี้เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของขาที่ดูไม่ฟิตดูแบบ ดูเพลอะค่ะ จะทำให้มันกระชับมากขึ้น แล้วก็ให้รูปร่างของเราฟิตและเฟิร์มขึ้นด้วยค่ะ